ดวงตาในเงามืด ในหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขา ทางภาคเหนือของประเทศไทย เรื่องเล่าที่เกี่ยวกับป่าผี หรือดงผาเงา ยังคงกล่าวขาน อยู่ในบทสนทนายามค่ำคืน ของผู้เฒ่าผู้แก่ เสียงกระซิบเหล่านั้น ไม่เคยจางหายไป จากเรื่องเล่ารอบกองไฟ ทุกคน ต่างรู้ดีว่าป่านั้น มีอะไรบางอย่าง ที่ไม่ควรถูกท้าทาย แต่สำหรับสองพราน ผู้ผ่านป่ามาเกินครึ่งชีวิต พ่อนินกับลุงหาน เรื่องผีสางนั้น มันเป็นเพียงแค่คำขู่หลอกเด็ก ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าท้องที่ว่างเปล่า และความจนที่เกาะกลุ่มชีวิต เฮ้ย ได้ข่าวว่าพ่อหลวงอ่ะ เห็นฝูงกวางโผล่มาที่ลานผา ใต้น้ำตกเมื่อสองสามคืนก่อน ลุงหานพูดพร้อมจุดยาเส้น จริงเหรอ พ่อนินเลิกคิ้ว ถ้าได้สักตัวสองตัว ก็พอจะได้ค่าอยู่ค่ายาเอาไปรักษาเมียข้า ทั้งสองจึงตกลงใจ ในวันรุ่งขึ้น ทั้งคู่เตรียมตัวออกเดินทาง สะพายปืนเก่าคู่กาย กระเป๋าเสบียง และเต็นท์ผ้าใบสีทึบ อุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็น ลุงหานถึงกับนำผ้ายันที่พระอาจารย์ในวัดเสกไว้ให้ ห้อยติดตัวไปด้วย ถึงจะไม่กลัวผี แต่แกก็ว่าอุ่นใจไว้ดีกว่า ทั้งสองคน เดินเท้าเข้าป่าลึก เป็นเวลาสองวัน ลัดเลาะตามแนวเขา ลุยลำธารสายน้อย มีน้ำที่ใสเย็น เดินผ่านป่าขึ้นไปสู่ดงไม้ใหญ่ ห่างจากหมู่บ้านเกือบสามสิบกิโล ทุกย่างก้าว ล้วนเต็มไปด้วยเสียงของธรรมชาติ เสียงลมพัดผ่านสรรพสิ่งในป่า ทำให้ทุกอย่างดูมีชีวิตชีวาขึ้นมา ที่นี่แหละ เหมาะจะดักมัน ลุงหานพูด เมื่อพบลานหญ้ากว้าง ล้อมรอบด้วยเนินหินเขา มีแอ่งน้ำเล็กๆ และร่องรอยการเหยียบย่ำของสัตว์ป่า คืนนั้น พวกเขากางเต็นท์รวมวงรอบกองไฟ นั่งย่างเนื้อแห้ง และพูดคุยกันถึงเรื่องสมัยก่อน เรื่องพรานหลงป่า มึงยังจำไอ้แหลมได้ไหมพ่อนินถาม ไอ้ที่หายตัวไปตอนปีใหม่ใช่ไหมพ่อนิน ใช่ มันบอกว่าจะไปหาหมูป่าแล้วก็ แล้วก็ไม่กลับมาเลย บางคนบอกว่า มันโดนผีป่าพาไป ลุงหานหัวเราะแห้งๆบางคน ก็บอกว่ามันทำผิด แล้วหนีไปอยู่ที่ชายแดนเรื่องนี้ใครจะไปรู้ ก็ไม่รู้สินะ แต่ป่า มันก็เหมือนจะกลืนคนเข้าไปได้จริงๆแหละ เมื่อเวลาผ่านไปจนใกล้เที่ยงคืน ทั้งคู่ เตรียมแยกกันตามแผน ลุงหาน จะเดินอ้อมเนินขึ้นไปทางทิศเหนือ พ่อนิน จะรอดักยิงจากที่สูงฝั่งตรงข้าม เฮ้ย เอ็งอย่ายิงอะไรที่เห็นไม่ชัดนะลุงนิน ลุงหานเตือนเสียงเข้ม เออข้าไม่ได้เป็นมือใหม่พ่อนินยิ้ม เอ็งระวังตัวเถอะ แก่แล้วอย่างเงี้ยอย่าไปเดินสะดุดอะไรหกล้มเข้าละกัน แล้วเสียงก้าวเท้าก็ห่างออกไป เหลือเพียงเงามืดและลมหายใจของพื้นป่าที่เงียบงัน เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ พ่อนิน นั่งเงียบอยู่หลังพุ่มไม้ บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยเสียงจักจั่นเสียงกอบแกบของสัตว์เล็กๆและความมืดที่ค่อยๆกลืนกินทุกสิ่ง จู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากพงไพรด้านหน้า เขายกไฟฉายส่องเข้าหาแล้วก็พบมัน ดวงตาคู่หนึ่ง สะท้อนแสงจางๆอยู่ห่างออกไปโดยประมาณห้าสิบเมตร มันไม่ไหวติ่ง เหมือนกำลังจับจ้องเขาอยู่ พ่อนิน กระชับปืนในมือมั่น ยกขึ้นเล็ง แม้แกจะแก่ชราแล้วแต่แกก็ยังสามารถถือปืนได้อย่างมั่นคง หัวใจเต้นทีด้วยความตื่นเต้น เจ้ากวางไม่ขยับหนี ยืนจ้องมองมาอย่างสงบนิ่ง เขาเหนี่ยวไกขึ้นมาทันที ปัง เสียงปืนแหวกความเงียบ ร่างที่อยู่ในพงหญ้าล้มลงเสียงดังสวบใหญ่ พ่อนิน รีบเดินเข้าไปใกล้ แต่แล้วเขาก็ต้องชะงักขึ้นทันทีที่แสงไฟฉายส่องไปถึง ร่างที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นไม่ใช่กวางมันคือลุงหาน ปากของพ่อนินแห้งผาก ดวงตาเบิกโพลง ใจเต้นแรงจนเกือบวูบหมดสติ มือสั่นระลิกเมื่อยกไฟฉายสำรวจ บริเวณหัวไหล่ของลุงหานมีรอยกระสุนฝังทะลุ เลือดไหลนองพื้น มือข้างหนึ่งยังจับมีดพร้าค้างไว้ หาน หาน เอ็งเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงแผ่วเบาแทบไม่พ้นออกมาจากลำคอ แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาทรุดตัวลงนั่งข้างล่างลุงหาง สะอื้นเงียบๆราวกับเด็กหลงทาง หลายวันต่อมา กลุ่มชาวบ้านที่ออกติดตามลุงหานกับพ่อนิน เดินลุยป่าจนพบชายทั้งสองกำลังประคองกันอย่างทุลักทุเล ทั้งสองอยู่ในสภาพอิดโรย ขาดน้ำขาดอาหารมาพักใหญ่ หลายวันต่อมา พ่อนินจึงปริปากเล่าเรื่องต่างๆให้ผู้คนในหมู่บ้านฟัง ผมเห็นดวงตากวาง มันหลอกผม มันไม่ใช่หาน แต่ตอนนั้นผมแน่ใจว่าเป็นกวางจริงๆ หลังเหตุการณ์นั้น พ่อนินเลิกเป็นพราน และไม่เฉียดเข้าใกล้ป่าดงลึกอีกเลย เขาใช้ชีวิตอยู่กับการทำไร่ทำสวน รำพึงรำพันในใจว่า โชคดีที่ยังเอาชีวิตทั้งสองคนออกมาจากป่าได้ และเรื่องราวของคืนนั้นกลายเป็นตำนานเล่าขาน ผู้คนต่างเลี่ยงที่จะเข้าดงผาเงาในเวลากลางคืน บางเชื่อว่าเป็นคำสาป บ้างเชื่อว่าเป็นการเล่นตลกของผืนป่า บางคืน ชาวบ้านที่เดินผ่านชายป่า มักได้ยินเสียงแปลกๆ เช่นเสียงปืนบ้าง เสียงร้องไห้บ้าง และที่สำคัญที่สุดคือ แสงสะท้อนของดวงตาคู่หนึ่ง ที่จ้องกลับมาจากความมืด